สนับสนุนการเดินทางโดย GIGABYTE Thermaltake TTE Sport Lusa 2 GALAX Corsair Cooler Master MSI และ Deva's Natural
Only at JerdBeats.com.
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่งาน Computex 2015 ที่ประเทศไต้หวันครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ GIGABYTE โซนของ Motherboard สำหรับปีนี้นะฮะก็เรียกว่าอาจจะแปลกนิดนึงปกติ Motherboard หรือว่ากราฟิกการ์ดอะไรต่างๆ เขาจะมาเป็นแบบ wall เลยเป็นกำแพงเลยครับ เยอะมากครบทุกรุ่น แต่ปีนี้เขาจะมีแค่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจเท่านั้นนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อน นี่เป็น X99 นะฮะนี่ X99 SoC Champion ครับ ก็จะเป็น gaming สำหรับ Overclock แล้วก็รุ่น Ultra Durable นะฮะ เพิ่มมาเป็น UDP UD4P นะฮะ ก็รุ่นนี้ช่วยให้ Overclock ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไปไกลขึ้นนะครับ ก็อันนี้ UD3P นะฮะ Ultra Durable เหมือนกัน ครับ ก็สำหรับรุ่น GIGABYTE X99 UD3P ครับ ก็จะแตกต่างนิดนึงสังเกตครับ สล็อตแรมมีแค่ 4 แถวเท่านั้น ปกติถ้าเกิดเป็น X99 สล็อตแรมจะต้องมี 8 แต่รุ่นนี้น่าจะทำมาสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้แรมอะไรเยอะ แต่จริงๆ ถ้าเกิด 4 แถวนะ อย่างน้อยอ่ะ 8 8 8 4 แถว 8 4 3 2 ก็พอแล้ว ตรงนี้เป็นรุ่น X99 SLI ครับ แน่นอนรองรับการ SLI ต้อง 4-way แน่นอนครับ ตามรายละเอียดของเขานะฮะ เข้าใจว่าเขาอาจจะตัดฟีเจอร์หลาย ๆ ส่วนออกไปนะฮะ เน้นในส่วนของกราฟิกการ์ดเลย ก็เลยใส่เป็นชื่อ SLI มาเลยนะครับ ขยับมาตรงนี้ ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ Z170 ตัวนี้ก็แน่นอนรองรับ Intel ใน Generation ที่ 6 นะฮะ Skylake นั่นเองนะฮะโอเคครับ ตัวนี้ก็มี H170 ด้วย ก็นี้ Z170M นะก็รุ่นเล็กลงมา แล้วก็ถัดมาก็เป็น H170M มีนี่ B150M ด้วยครับ อยู่ตรงนี้ ก็สำหรับรุ่นใช้งานประหยัด ไม่ได้เน้นการ overclock หรือว่าการทำงานที่หนักหน่วงมากนัก สังเกตครับตรงนี้ทั้งหมดที่เห็นรูปร่างหน้าตาจะแบบว่า basic basic ธรรมดาธรรมดานะฮะเพราะว่าเขายังมีห้อง Meeting Room สำหรับสื่อนะฮะสำหรับ media ที่ต้องขึ้นไปชั้นบน เดี๋ยวเราก็นำเสนออีกต่อไปแน่นอน แต่ต้องบอกว่าสวยหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่คนมองแต่ว่าอลังการกว่าส่วนนี้แน่นอนครับ ผมรับรองเลยนะฮะตอนนี้เขามาให้ดูแบบ เป็นกิมมิคเล็กๆแล้วกันนะโดยหลายๆคนสงสัยว่าตัวบอร์ดตัวใหม่แตกต่างจากตัวเก่ายังไงบ้างนะฮะตัว Z97 ยังไงบ้าง หลักๆเลยนะครับ Support Intel Generation ที่ 6 นะฮะ Gen 6 นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญรองรับ DDR4 จริงๆ DDR4 มีมานานแล้วครับ แต่ว่าจะใช้ร่วมกับ X99 ซึ่งจะเป็นระดับแบบสูงไปเลยครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูง ตอนนี้เขาก็มาทำเป็นในส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปละ หรือว่า gamer gaming นะฮะในส่วนของ Ultra Durable แล้วก็ Overclock ต่างๆนะก็ลดสเปคลงมา ไม่ต้องถึงขนาด X99 ที่จะต้องเล่น DDR4 ได้แล้วก็ตระกูล Z170 ก็เล่น DDR4 ได้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Built-in CPU นะครับ เขาก็จะ built-in ตัว CPU ลงไปในนี้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราเริ่มเห็น GIGABYTE เริ่มโปรโมทบ้างก็ส่วนของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องที่ใช้ในการทำงานนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆ ไล่ step มานะฮะจนตัวนี้ครับ รุ่นใหญ่รองรับ Dual CPU ครับ ก็สำหรับใครจะใช้ Dual CPU ก็ต้องใช้ส่วนของ CPU Xeon นะ ไม่งั้นก็ใช้ Intel Core i เชื่อมต่อ Dual CPU ไม่ได้นะครับ ก็จริงๆ ตรงนี้หลายๆ คนคงเห็นตามเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของ GIGABYTE แล้ว เขามีการนำมาโชว์ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อีกหนึ่ง Motherboard โอเค อันนี้ก็เป็นส่วนของ Motherboard เล็กๆ น้อยๆ จากแบรนด์ GIGABYTE ครับ ก็มีมาโชว์ไม่เยอะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะเร็วๆนี้ วันสองวันนี้แหละ คงได้เห็นในส่วนของ GIGABYTE Motherboard ที่เป็นรุ่นใหญ่ที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกทีหนึ่งสำหรับส่วนนี้ครับ ที่เราพามาดูก็เป็น Motherboard ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น basic basic เอามาให้ดูก่อนเรียกน้ำย่อยฮะซึ่งจะมีในส่วนของ GIGABYTE Motherboard ในซีรีส์หรือว่ารุ่นที่ใหญ่กว่านี้ และสวยกว่านี้ รับรองว่าน่าสนใจทีเดียวครับ แต่ว่าเราต้องรอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งได้สัมผัสจริง ๆ แน่ และหากเป็นไปได้หรือไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะได้ชมบุกโรงงานอีกครั้งหนึ่งนะเราเข้าไปดูลายผลิตในส่วนของ Z170 หรือว่าในส่วนของ Socket 1151 นะของ GIGABYTE นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธ Computex 2015 บูธอื่นๆ มีอีกมากมายทีเดียว และอย่าลืมติดตามชมนะครับ ข้อมูลต่างๆของ Computex ได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.complete-tv.com ครับ